วันนี้มีสินค้ามาใหม่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือที่วางแก้วน้ำรถจักรยานยนต์นะครับหรือมอเตอร์ไซค์นั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะ ก็อุปกรณ์เอาไว้ติดกับ roll bar หรือว่า handlebar นะครับผมอ่าส่วนตัวเครื่องนี่อันนี้เป็นพลาสติกกับเหล็กนะครับค่อนข้างหนาเลยโอเคนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะนี่นะครับผมแล้วก็มีส่วนที่เอาไว้วางนะครับผมตรงนี้เป็นส่วนที่การยืดตัวออกมารับนะและทั้งตอนนี้เนี่ยผมเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคือผมจะมาลองขวดน้ำกับแก้วเยติดูเดี๋ยวมาลองดูจากขวดน้ำก่อนแล้วกันนะปั๊บใส่เย็ดเข้าไป สบายๆนะครับผมนี่นะฮะ ถามว่าหลุดไหม <laughs> ไม่หลุดครับผมเอาทีนี้มาลองพี่ใหญ่นะแก้วเยติ อ่าปั๊บ ปึ๊บอ่า อ่าใส่ได้ไหมได้ครับผมนี่นะฮะเอาอยู่นะฮะปั๊บ อ่านี่นะครับ ก็โอเคนะครับผมแล้วคราวนี้อ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวผมมาลองวัดดูด้วยเหล็กที่เขาให้มานี่ความหนาเท่าไหร่นะเอาตัวนี้วัดเลยเอามาจับความหนามันเลย นี่นะฮะความหนา เอาดูด้วยกันเลยนะ เท่าไหร่เนี่ย เอามันกลับข้างผมไม่เห็นประมาณ สามถึงสี่ มิลนะครับก็ถือว่าหนาเลยนะโอเคไม่ใช่มิลสองมิลเอาง่ายๆนะครับผมก็เนี่ยครับผมดูดูด้วยกันเลยนี่นี่นะครับผมความหนาโอเคเลยนะนะครับตัวนี้ใครสนใจก็ดูในตะกร้าได้เลยนะครับทดสอบให้ดูแล้วนะครับ